เรื่องย่อหนัง The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes ปฐมบทเกมล่าเกม โดยภาคนี้นะครับเป็นภาคใหม่ที่จะเล่าเรื่องราวปฐมบทที่จะย้อนกลับไปในช่วง หกสิบสี่ ปีก่อนจะเกิดเหตุการณ์ภาค หนึ่ง ถึงภาค สาม ขึ้น โดยเหตุการณ์นะครับการแข่งขัน Hunger Games เกมล่าชีวิตครั้งที่ สิบ เนี่ยเต็มไปด้วยความโหดร้ายและอำมหิตและความปราณีที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน ที่นำโดยลูซี่เกรย์เบิร์ดที่รับบทโดยเรเชลเซกเลอร์เด็กสาวบรรณาการจากเขต สิบสอง และคอริโอลานุสโนที่รับบทโดยทอมไบรท์พี่เลี้ยงคนสำคัญของลูซี่ที่ต้องจับมือกันเตรียมเดินเข้าสู่ arena เกมล่าชีวิตครั้งที่ สิบ และจะเป็นเกมที่เดิมพันอนาคตของผู้คนทั้งพาเนมและเรื่องราว Hunger Games สุดเข้มข้นครั้งนี้ จะเป็นยังไงก็ต้องไปติดตามกัน โดยจุดที่น่าสนใจของ The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes เนี่ยนะครับก็คือเป็นภาคที่มีการเล่าย้อนอดีตไปก่อนภาคแรก และเป็นการแข่งขันเกมล่าชีวิตในครั้งที่ สิบ โดยหนังเรื่องนี้นะครับก็จะมีความยาวถึง สอง ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที ซึ่งถือว่ามีความยาวที่สุดของ Hunger Games ที่เคยมีมาเลยนะครับ โดยสนามการประลองเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นสถานที่ปิดในพื้นที่จำกัดที่มีสภาพเหมือนซากปรักหักพัง พร้อมกับมีกับดักและอาวุธที่น่าสนใจที่เราไม่เคยเห็นในอีกมากมาย ที่เปิดเผยในตัวอย่างนะครับอย่างเช่นงูพิษสายรุ้งแถมยังเต็มไปด้วย Easter egg มากมายที่พร้อมจะให้เราเนี่ยไปตามหากันในหนังภาคนี้อีกด้วย โดย Hunger Games นะครับผม The Ballad of Songbirds and Snakes เนี่ยปฐมบทเกมล่าเกมจะเข้าฉายวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง